วิทยาลัยของเราเทคนิคนครราชสี
เราจะมุ่งสู่ความเป็นเลิศ การจัดการอาชีวศึกษา สร้างผู้ประกอบการใหม่ที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม ให้บริการชุมชนได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ พัฒนาการวิจัย นวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ และผลิตนักเทคโนโลยีในระดับปริญญาตรี ด้วยฝีมือเป็นเยี่ยม วิชาการเป็นเลิศ คุณธรรมสูงยิ่ง วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา ตั้งอยู่เลขที่ ห้าศูนย์แปด ถนนสุรานารี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ สามหมื่น มีพื้นที่ในความดูแล สี่สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบหก ตารางวา ในสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สวยงามอย่างธรรมชาติ กลมกลืนด้วยความเป็นระเบียบ เหมาะกับการเป็นสถาบันทางการศึกษา บริหารงานโดย นายวีรชัยตรัยศักดิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา นายเวชยันต์ อินช่าง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายเฉลิมชัยสุภานันท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายประเวศยอดยิ่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายประจวบปราบงูเหลือม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร เปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน หก สาขาวิชาคือ สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขาวิชาโลหะการ สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาก่อสร้าง และพาณิชยการ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน สิบเอ็ด สาขาวิชา คือ สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล สาขาวิชาการก่อสร้าง สาขาวิชาโยธา และสาขาวิชาการบัญชี ผลพลวงจากการบริหารการศึกษา ทำให้เราสร้างผลงานที่มีชื่อเสียง ได้รับพลังเสียงตอบกลับอย่างมากมาย ได้แก่ สิ่งประดิษฐ์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เครื่องปอกเปลือกกระเทียมพลังงานลม อุปกรณ์ช่วยตรวจข้อสอบแบบปรนัย สิ่งประดิษฐ์เพื่อการประกอบอาชีพ เครื่องรับซื้อกระป๋องอัตโนมัติ เครื่องหั่นกล้วย สิ่งประดิษฐ์ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ตู้ไฟสัญญาณพลังงานแสงอาทิตย์ อุปกรณ์ปิดสวิตช์เครื่องเจียระไนอัตโนมัติ บรรดาสิ่งเหล่านี้ยังกลับเป็นฐานพลังแห่งความสำเร็จ ที่สานฝันกำลังกาย กำลังใจให้เราน้ำเงินขาวก้าวผ่านการประกันคุณภาพทั้งภายในและภายนอกได้อย่างน่าภูมิใจ กระทั่งยังเป็นสถาบันทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานถึงสองครั้ง สร้างชื่อเสียงอย่างอัตลักษณ์มิรู้เลือนจากความทรงจำ ด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์และหลากหลาย วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมายังได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมจากสถานประกอบการต่างๆ อาทิ บริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชน บริษัทไดซินจำกัด บริษัทเดนโซประเทศไทยจำกัด บริษัทซีเกตเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด บริษัทนิชชินเบรกประเทศไทยจำกัด บริษัทไดกินคอมเพรสเซอร์อินดัสทรีจำกัด บริษัทดาลินี่ไฟอีสจำกัด และห้างหุ้นส่วนจำกัดคิงยนต์เป็นต้น ด้วยเหตุผลที่หลากหลาย ความมุ่งมั่นที่ก้าวต่อไปเพื่ออนาคตทางการศึกษาของเยาวชนในสังคมไทย จึงได้พัฒนาการศึกษาสู่ระดับปริญญาตรีเฉพาะทาง เทคโนโลยีบัณฑิต อีกหนึ่งในแผนการศึกษาที่มีมาตรฐานองค์ความรู้ความสามารถ และยังมีทักษะอันเชี่ยวชาญตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน รวมถึงสถานประกอบการต่างๆของประเทศ เราจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ ตราบใดที่ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี สังคมเศรษฐกิจ เพื่อก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืนด้วยความภาคภูมิ
วิทยาลัยของเราเทคนิคนครราชสีมา ฝีมือคือสัญ